สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ Linkdoball ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ ช็อกเป๊ป กวาร์ดิโอล่า ยันไคล์วอล์คเกอร์บอกลาแมนซิตี้โดยข่าวนี้ครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่าไคล์วอล์คเกอร์แบ็คขวากัปตันทีมชาวอังกฤษได้ขอย้ายในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกรานี้ หลังนักเตะไม่มีชื่ออยู่ในทีมที่เปิดบ้านถล่มซันฟอร์ดซิตี้สโมสรระดับลีกทูแปดประตูต่อศูนย์ในศึก เอฟ เอ คัพรอบสามเมื่อคืนวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาครับเมื่อสองวันก่อนไคล์วอล์คเกอร์ได้ขอศึกษาทางเลือกที่จะไปค้าแข้งต่างแดนและปิดฉากอาชีพการเล่นฟุตบอลยอดกุนซือชาวสเปนิชวัย ห้าสิบสาม ปีกล่าวหลังจบเกมที่เอติฮัดสเตเดียมครับสำหรับวอลเกอร์วัย สามสิบสี่ ปีฤดูกาลนี้ถือเป็นฤดูกาลที่ แปด ที่อยู่รับใช้เรือใบสีฟ้าโดยลงเล่นให้ทัพไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยสิบเก้า นัดครับทำไปได้ หก ประตู ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาครับ ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปครับ ขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่าง Linkdoball ดูบอลสดดูบอลฟรีครับ ตามมาได้ แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ